สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน unit ที่สองวันนี้รัฐศาสตร์กับจิตวิทยา unit นี้จะมีชื่อของนักคิดนักทฤษฎีหลายคนมากเลยนะครับแต่ว่าไม่ต้องโฟกัสที่การจดจำนะครับอยากให้ทำความเข้าใจกับแนวความคิดและทฤษฎีมากกว่า เพื่อนำไปประยุกต์ใช้นะครับเราไม่ต้องกังวลกับเรื่องชื่อการจำเนี่ยเป็นตัวช่วยหนึ่งที่จะทำให้เข้าใจง่ายขึ้นเท่านั้นครับมาทำความเข้าใจกับภาพรวมกันก่อนเรามาย้อนดูอดีตดูความสัมพันธ์ระหว่างรัฐศาสตร์กับจิตวิทยากันเลยครับรัฐศาสตร์เป็นศาสตร์ที่ศึกษามาเป็นระยะเวลานานในเชิงของปรัชญานะครับตั้งแต่สมัยกรีกโบราณในทวีปยุโรป โดยศึกษาแนวคิดของนักปรัชญาหลายท่านเช่นเพลโต อริสโตเติล ล็อก เจฟเฟอร์สัน มาร์กซ์ เลนิน ซึ่งต่อมาศาสตร์นี้ก็พัฒนาไปสู่สังคมศาสตร์โดยการพัฒนาทฤษฎีข้อสมมติฐานทางพฤติกรรมการเมืองได้มีการศึกษาวิจัยพฤติกรรมองค์การในเชิงสร้างองค์ความรู้ใหม่นักวิจัยยุคนี้อาจจะเน้นไขข้อสงสัยส่วนตัวนะครับซึ่งเป็นองค์ความรู้อาจจะไม่เกิดประโยชน์โดยตรงกับมนุษย์และสังคมแต่เป็นองค์ความรู้ที่ผู้ศึกษาวิจัยสนใจอยากจะรู้การศึกษาวิจัยในลักษณะนี้เกิดขึ้นทั้งในยุโรปและแผ่ขยายเข้าไปในทวีปอเมริกาย้อนเวลาไปในคริสตศตวรรษที่สิบเก้าตอนปลาย การสอนยังคงเป็นลักษณะศึกษาทฤษฎีทางการเมืองในแนวปรัชญายกตัวอย่างวอลเลอร์ ลิปแมนเสนอแนวคิดว่า ความคิดหรือทฤษฎีทางการเมืองอาจจะมีความผิดพลาดสูงเพราะการเขียนทฤษฎีนั้นปราศจากข้ออ้างอิงพฤติกรรมมนุษย์ในเชิงประจักษ์ดังนั้นนักรัฐศาสตร์รุ่นใหม่ในสหรัฐอเมริกาก็เลยมาสนใจศึกษารัฐศาสตร์แนวพฤติกรรมนิยมมากขึ้น ซึ่งแนวพฤติกรรมนิยมนี้ส่วนหนึ่งก็คือทฤษฎีทางจิตวิทยานั่นเองครับ นักรัฐศาสตร์ให้ความสนใจศึกษาในเชิงการกระทำที่สอดคล้องกับทฤษฎีเช่นจะพัฒนาพฤติกรรมประชาธิปไตยในเยาวชนได้อย่างไร พฤติกรรมการเลือกตั้งของประชาชนทั่วไปเกิดขึ้นเพราะอะไรในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองการศึกษาพฤติกรรมทางการเมืองเริ่มเกิดขึ้นและเกิดเฉพาะเมื่อนักรัฐศาสตร์สนใจศึกษาว่าคนเลือกตั้งด้วยเหตุผลอะไรหรือศึกษาในลักษณะที่พัฒนาระบบการเมืองตามทฤษฎีโดยศึกษาเกี่ยวกับทฤษฎีทางการเมืองเท่านั้นยังไม่เน้นหรือยังไม่มีการศึกษาพัฒนาระบบการเมืองที่สอดคล้องกับการเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนที่อยู่ใต้การปกครอง อย่างนักวิทยาศาสตร์ก็มีการศึกษาสาเหตุการเกิดภัยธรรมชาติต่างๆเพื่อป้องกันและแก้ไขภัยจากธรรมชาติเช่นการศึกษาวิธีเตือนภัยและการป้องกันตนเองจากคลื่นสึนามิหรือแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดแต่ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา นักรัฐศาสตร์ยังไม่ได้ศึกษารูปแบบการปกครองที่จะทำให้เด็กและเยาวชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ไม่ได้ศึกษาวิธีการป้องกันความขัดแย้งรุนแรงที่จะนำมาซึ่งความหายนะของประชาชนและประเทศชาติ ทั้งๆที่มีประวัติศาสตร์การเมืองเป็นวัฏจักรที่สอนเราอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เรามาดูทฤษฎีทางรัฐศาสตร์ที่อยู่บนพื้นฐานทางจิตวิทยากันนะครับ ในช่วงคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ นักรัฐศาสตร์ให้ความสนใจศึกษาทฤษฎีทางการเมืองบนพื้นฐานทางจิตวิทยา เช่น ดอสันและเปอร์วิตได้เขียนหนังสือชื่อ The Political Socialization ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ซึ่งอธิบายถึงพฤติกรรมทางการเมืองที่เป็นผลมาจากการอบรมเลี้ยงดู หรือสถาบันทางศาสนา ผลการวิจัยทางจิตวิทยาเป็นจำนวนมาก ชี้ให้เห็นว่าทัศนคติทางการเมือง การมีส่วนร่วมทางการเมือง ของบุคคลเป็นผลมาจากกระบวนการกล่อมเกลาทางสังคมของแต่ละบุคคล กระบวนการกล่อมเกลาทางสังคมจำคำนี้ไว้ให้ดีนะครับ อีริก อีริกสัน ผู้เขียนหนังสือคลาสสิกชื่อ Childhood and Society ได้ศึกษาบุคลิกภาพและแนวทางการดำเนินชีวิตของมาร์ติน ลูเทอร์ คิง และคานธี และชี้ให้เห็นว่าคุณธรรมและจริยธรรมทางการเมืองของผู้นำทางการเมือง พัฒนามาจากวิถีทางดำเนินชีวิตของเขา และข้อมูลทางประวัติศาสตร์การเมือง ยืนยันแนวคิดของนักรัฐศาสตร์รุ่นใหม่เช่น พื้นฐานการทำงานเกี่ยวกับศาสนาของวูดโรว์ วิลสัน มัลคอม เอ็กซ์ และมาร์ติน ลูเทอร์ คิง พื้นฐานทางกฎหมายของคาร์ล มาร์ก หรือพื้นฐานการเป็นชาวนาของอับราฮัม ลินคอล์น ส่งผลต่อลักษณะความเป็นผู้นำของท่านผู้นำในอดีตที่กล่าวมานี้ ในปัจจุบันมีตัวอย่างนักเขียนสองคนที่เขียนหนังสือวิเคราะห์ผู้นำด้วยวิธีทางจิตวิทยาคือ สแตนลีย์ เอ เรนชอน ได้เขียนบทความเรื่อง William Jefferson Clinton Psychology และมาร์กาเร็ต จี เฮอร์แมน ได้เขียนเรื่อง William Jefferson Clinton's Leadership Style โดยใช้ทฤษฎีบุคลิกภาพทางจิตวิทยาเป็นแนวทางในการศึกษาวิจัยแนวทางการศึกษาทฤษฎีรัฐศาสตร์ บนพื้นฐานทางจิตวิทยานี้ ได้มีการแบ่งแนวทางไว้ สาม แนวทางครับ คือ หนึ่ง แนวทางที่นำข้อค้นพบจากทฤษฎีและงานวิจัยทางจิตวิทยาเกี่ยวกับมนุษย์ชีววิทยามาศึกษาพฤติกรรมบุคคล ข้อ สอง แนวทางที่นำข้อเสนอค้นพบทางทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ทางสังคม มาอธิบายทิศทางของพฤติกรรมบุคคลหรือกลุ่มบุคคล ข้อ สาม แนวทางที่นำข้อค้นพบจากทฤษฎีและงานวิจัยที่ศึกษาสภาพแวดล้อมในสังคม ที่ส่งผลจูงใจและส่งผลทางอ้อมให้บุคคลเกิดพฤติกรรม มาขยายความทีละข้อกันนะครับ ข้อ หนึ่ง แนวทางที่นำข้อค้นพบจากทฤษฎีและงานวิจัยทางจิตวิทยาเกี่ยวกับมนุษย์ชีววิทยามาศึกษาพฤติกรรมบุคคลในการศึกษาพฤติกรรมมนุษย์ นักจิตวิทยาเช่นดาร์วิน ฟรอยด์ อธิบายพฤติกรรมบุคคลที่เป็นผลจากพันธุกรรมและสรีรวิทยา หรือระบบการทำงานของสมอง ฟรอยด์อธิบายว่าพฤติกรรมของมนุษย์หลายอย่างเกิดจากแรงขับทางเพศ และกลไกทางสรีรวิทยา แต่นักจิตวิทยารุ่นหลังเช่นแอดเลอร์ อธิบายว่าพฤติกรรมบุคคลนั้นน่าจะมาจากอิทธิพลของกระบวนการทางสังคมมากกว่า ต่อจากแอดเลอร์เนี่ย ฟรอยด์ได้อธิบายว่า การอบรมกล่อมเกลาทางสังคม คำนี้เรียกว่า socialization นะครับ ส่งผลต่อบุคลิกภาพของคน โดยมีปฏิสัมพันธ์กับความเติบโตของความเข้มแข็งของตนเอง นักจิตวิทยาที่ศึกษาความต้องการพื้นฐานของมนุษย์อีกคนคือ อับราฮัม มัสโลว์ อธิบายว่าความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ ได้แก่ความต้องการทางสรีระ ความมั่นคงในชีวิต ความรักจากสังคม ความภูมิใจในตนเอง และความตระหนักในคุณค่าของตน มาสโลว์อธิบายว่าเมื่อบุคคลไม่ได้รับการตอบสนองความต้องการพื้นฐานนั้น มนุษย์อาจมีพฤติกรรมที่เบี่ยงเบน เพื่อแสวงหาความต้องการพื้นฐานนี้ ซึ่งสามารถนำมาอธิบายพฤติกรรมทางการเมืองได้ดังนี้ บุคคลใดที่ยังท้องหิว เขาไม่แสวงหาประชาธิปไตย หรือให้ความสนใจการเมืองได้ บุคคลที่รู้สึกว่าไม่เป็นที่ต้องการของใคร ก็ไม่สามารถจะทำงานเสียสละเพื่อส่วนรวมได้ ข้อ สอง แนวทางที่นำข้อค้นพบจากทฤษฎีและงานวิจัยที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ทางสังคมมาอธิบายทิศทางของพฤติกรรมบุคคลหรือกลุ่มบุคคล ทฤษฎีทางจิตวิทยาของพาฟลอฟ วัตสัน สกินเนอร์ แบนดูรา อธิบายว่าพฤติกรรมของบุคคลต้องมีสาเหตุ พฤติกรรมใดทำแล้วมีผลดีตามมา บุคคลมีแนวโน้มที่จะทำพฤติกรรมนั้นเพิ่มขึ้น แต่ถ้าทำแล้วมีผลร้าย พฤติกรรมนั้นก็จะลดน้อยลงนะครับ นอกจากนำทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคมมาอธิบายทิศทางของพฤติกรรมบุคคลแล้ว ทฤษฎีพัฒนาการมนุษย์ของชอง พีอาเจ อีริก อีริกสัน เรเน สปิท แฮร์รี่ ฮาร์โล ก็สามารถนำมาอธิบายทิศทางของพฤติกรรมบุคคลได้ เช่น ลอเรนซ์ โคลสเบิร์ก อธิบายว่าพฤติกรรมของบุคคลจะพัฒนาขึ้นตามวุฒิภาวะของเขาใน หก กฎเกณฑ์ทางจริยธรรม ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่วัยเด็กจนถึงอายุประมาณ สิบหก ปี ซึ่งได้แก่ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการถูกลงโทษ สอง ทำเพื่อให้ได้มาซึ่งรางวัล สาม ทำเพื่อให้ได้มาซึ่งการยอมรับจากกลุ่ม สี่ ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคม ห้า ปฏิบัติตามกติกาของสังคมและชุมชน หก ทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อส่วนรวม ดังนั้นบุคคลจะพัฒนาจริยธรรมไปตามระดับวุฒิภาวะของตนเอง และพฤติกรรมจริยธรรมจะพัฒนาควบคู่ไปกับการพัฒนาทางสติปัญญาของบุคคล ข้อ สาม แนวทางที่นำเสนอข้อค้นพบทฤษฎีและงานวิจัยที่ศึกษาสภาพแวดล้อมในสังคมที่ส่งผลจูงใจและส่งผลทางอ้อมให้บุคคลเกิดพฤติกรรม การศึกษาการจูงใจหรือการโน้มน้าวพฤติกรรมนี้จะเน้นพฤติกรรมสังคมหรือพฤติกรรมกลุ่มที่ส่งผลต่อพฤติกรรมของบุคคล เราจะพบว่าวัฒนธรรมของแต่ละสังคมส่งผลต่อพฤติกรรมของบุคคลแตกต่างกัน คนเอเชียจะกลืนเลือดตัวเองเพื่อรักษาหน้าสถานะทางเศรษฐกิจของตนเอง ในขณะที่คนอเมริกันจะแสดงฐานะและสภาพแท้จริงของเศรษฐกิจ และแสดงความต้องการของตนเองอย่างชัดแจ้ง วัฒนธรรมค่านิยมและวิธีการอบรมเลี้ยงดูจะสะท้อนออกในพฤติกรรมของบุคคลในแต่ละสังคม โดยสรุปนะครับ เราจะพบว่าในการศึกษาอดีต เราอาจจะมีข้อมูลพฤติกรรมทางการเมืองของผู้นำในอดีต ช่วยเสริมประสบการณ์ทางการเมืองให้เรา แต่ทฤษฎีพฤติกรรมมนุษย์ทางจิตวิทยาจะช่วยให้เราสามารถอธิบายสาเหตุของพฤติกรรมนั้นๆและสามารถทำนายพฤติกรรมทางการเมืองในอนาคตได้ในระดับหนึ่งเมื่อเราทำนายอนาคตได้มันจะเกิดอะไรขึ้นครับเราก็จะหาทางยับยั้งแก้ไขหรือบรรเทาเหตุเหล่านั้นได้ครับ เราเข้าใจสามแนวทางที่อธิบายไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้มาดูทฤษฎีกันบ้างนะครับทฤษฎีการศึกษาวิจัยสหวิทยาการรัฐศาสตร์กับจิตวิทยา ในต้นคริสตศตวรรษที่สิบเก้านักรัฐศาสตร์ศึกษาการเมืองในลักษณะการพยายามอธิบายว่าความมั่นคงและไม่มั่นคงหรือการเป็นประชาธิปไตยหรือไม่เป็นประชาธิปไตยทางการเมืองโดยไม่ได้ให้ความสนใจในพฤติกรรมของบุคคลชาลส์เมเรียมเป็นนักรัฐศาสตร์คนแรกที่นำหลักวิชาทางจิตวิทยาและสรีรวิทยามาเป็นพื้นฐานศึกษาการเมืองแต่ไม่ได้เป็นที่รู้จักแพร่หลายคนที่นำศาสตร์ทางจิตวิทยามาเชื่อมโยงกับรัฐศาสตร์เพื่อทำนายอนาคตทางการเมืองโดยศึกษาจากพฤติกรรมบุคคลได้แก่ Harold White Lasswell และมีนักรัฐศาสตร์อีกหลายคนที่ศึกษาตามแนวทฤษฎีของเขา หนังสือที่ได้รับการอ้างอิงอย่างแพร่หลายของ Lasswell ก็คือ Psychology and Politics ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับ ระบุว่านักการเมืองคือผลผลิตของแรงผลักดันภายในของบุคคลที่สนใจในส่วนรวม ต่อมาในหนังสือชื่อ Power and Society ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ทฤษฎีการตอบสนองทางจิตวิทยา ถูกนำมาอธิบายพฤติกรรมทางการเมือง และการทำนายอนาคตทางการเมืองอย่างชัดเจนขึ้น ในความสนใจเบื้องต้นลาสเวลสนใจที่จะวิเคราะห์กลุ่มชนชั้นสูงที่มีทุกสิ่งที่อยากได้ และเห็นว่าตนเองมีค่ากว่ามวลชนในหนังสือเรื่อง Democratic Character ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ เขาได้เน้นความจำเป็นของการแบ่งปันอำนาจ การให้ความนับถือและค่านิยมของประชาธิปไตย โดยเฉพาะความไม่เท่าเทียมกันระหว่างชนชั้น หรือก็คือการเหยียดผิวนะครับ ความคิดของเพลโต มาร์กซ์ และเลนินในคริสตศตวรรษที่ สิบแปด ได้แสดงออกมาชัดเจนในงานของลาสเวลในคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า โดยเขาชี้ว่าความสำเร็จของการศึกษาวิเคราะห์ทางการเมือง ต้องนำทฤษฎีทางจิตวิทยามาใช้ โดยเฉพาะการศึกษาพฤติกรรมทางการเมืองของบุคคล เฮอร์เบิร์ต ไฮส์แมน ได้เขียนหนังสือเล่มแรกที่แสดงถึงการพัฒนาบุคคลตั้งแต่เกิด จนเติบใหญ่เป็นประชากรที่มีความรับผิดชอบทางการเมือง คือกระบวนการอบรมกล่อมเกลาทางการเมือง political socialization ที่จะอธิบายถึงการที่คนจะเป็นประชากรที่มีคุณภาพ มีความรับผิดชอบทางการเมืองหรือไม่นั้น อยู่ที่เขาได้รับการอบรมเลี้ยงดู ได้รับการศึกษาและอยู่ในสังคมเช่นไร เช่นเดียวการศึกษาของเจมส์เดวิดบาร์เบอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ได้ทำการศึกษาประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาตั้งแต่ประธานาธิบดีนิกสัน พบว่ารูปแบบของบุคลิกภาพและลักษณะการเป็นผู้นำสามารถทำนายได้จากการอบรมกล่อมเกลาของเขาตั้งแต่เยาว์วัย การศึกษาค้นคว้าวิจัยโดยใช้ทฤษฎีจิตวิทยา จึงน่าจะเป็นแนวทางที่เราจะวางหลักรัฐศาสตร์ไว้ในอนาคตให้ดีกว่าปัจจุบันได้ เพราะถ้าหากเราใช้หลักในการเรียนรู้พฤติกรรมมนุษย์ เราอาจจะจัดระบบการเมืองในอนาคตให้ดีกว่าในปัจจุบันได้ นักจิตวิทยาในยุคคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ได้เสนอแนวคิดทางการเมืองไว้ เช่น แนวคิดทางการเมืองของสกินเนอร์นะครับในหนังสือเรื่อง Beyond Freedom and Dignity ที่สกินเนอร์ได้เขียนไว้ในกลางคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า แสดงให้เห็นถึงระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยที่ลดช่องว่างระหว่างผู้ใช้แรงงานกับชนชั้นสูง เพื่อขจัดความขัดแย้งระหว่างชนชั้น ขจัดโจรผู้ร้าย และนำมาซึ่งสังคมที่สันติสุข ถ้าหากนักรัฐศาสตร์สามารถนำกฎของสกินเนอร์มาใช้ในระบบการเมืองในอนาคตได้ สังคมประชาธิปไตยแม้แต่ของไทยก็น่าจะดีกว่าสังคมปัจจุบัน การคาดการณ์ของระบบการปกครองในอนาคต ตามแนวอนาคตนิยมนั้น อาจจะกระทำได้โดยศึกษาประวัติศาสตร์ พร้อมไปกับแนวคิดของนักคิดในปัจจุบัน และกระบวนการการถ่ายทอดค่านิยม ความเชื่อทัศนคติให้แก่เยาวชน ซึ่งจะเป็นประชากรที่รับผิดชอบระบบการเมืองการปกครองในอนาคตนั่นเอง ก็จบไปแล้วกับ unit ที่สองนะครับ เนื้อหาก็เริ่มจะมีความเข้มข้นขึ้นมา แต่ก็ยังไม่ได้ยากใช่ไหมครับ เนื้อหาใน unit ต่อไปน่าสนใจยิ่งกว่านี้นะครับ ไปพบกันใน unit ที่สามเลยครับ